ความพยายามอยู่ที่ไหน ความรักที่ดีไม่ได้รออยู่ที่นั้น มันไม่แปลกหรอกที่เราจะรู้สึกไม่แน่ใจกับความรักในบางครั้ง เพราะเราเองก็โตพอที่จะเรียนรู้ว่า คนที่นึกถึงเราเฉพาะเวลาว่าง กับคนที่ต่อให้ไม่ว่าง ก็พยายามหาเวลาที่จะนึกถึงเรา มันให้ความรู้สึกที่ต่างกัน มีความรักทั้งที ถึงจะไม่ได้มีความสุขจนเอ่อล้น แต่ก็ไม่ควรจะต้องมาเศร้า มานั่งตั้งคำถามอยู่กับตัวเองอยู่ทุกวันหรือเปล่า ถ้าต้องเจอกับเหตุการณ์นี้ เราแค่ต้องบอกตัวเองให้รู้ไว้ว่าคนที่ไม่ควรค่ากับความรักของเรา เราก็ต้องปล่อยเขาไปแค่นั้นเอง เพราะไม่ใช่ว่าเราทำดีกับเขามาก แล้วเขาจะรักเรามาก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความรักที่ดีไม่ได้รออยู่ที่ตรงนั้น ความดีกับความรักมันคนละเรื่องกัน